โอเค ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าวิธีใช้จะใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอของ iPad ให้ดูควบคู่ไปด้วยกันเลยก็แล้วกันนะครับบอกเรื่องของการเชื่อมต่อก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยว ยกขึ้นมานิดหนึ่งก็คือต่อสายแจ็คจากตัวกีตาร์นะครับ มาเข้าที่ Cherub นะครับ ตัวนี้ มองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าสายที่มันเชื่อมต่อกับiPad มันสั้นมากๆเลยนะครับ ก็คือเอามาเข้าที่กีตาร์ in นะครับ จากกีตาร์ตัวกีตาร์นะครับ มาเข้าที่กีตาร์ in แล้วก็ ตรง ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือไปเข้า iPad นะครับ แจ็ค 3.5 นะครับ ไปเข้า iPad นะครับ แล้วก็ ตัว แล้วก็สายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นTRS 2ด้านนะครับ ก็คือเอาจากช่องหูฟังนะครับ ช่อง headphone ของตัว Cherub นะครับ มาเข้าที่ ตัว Maono Caster Lite นะครับ ช่อง ไมค์นะครับ ช่องไมค์อีกช่องหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ที่ตัว GarageBand นะครับ ตรงด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปหัวแจ็คแบบนี้นะครับ ก็คือเราก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ตอนแรกเนี่ย มันจะยังไม่ได้ ติ๊ก ตรง คำว่าตัว ตรวจรับสัญญาณเสียง มันก็เลยเสียงมันก็เลยไม่ดังนะครับ ตอนแรกที่ผมทดลองนะครับ ทีนี้ก็ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ มันก็มีเสียงดังขึ้นมาทันทีเลย เป็นเสียงแบบ noise ตามธรรมชาติปกติเลย ก็ มีสัญญาณเข้ามาแล้วทีนี้ผมก็ลองดีดนะครับ เสียงกีตาร์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ที่volume ที่ตัวกีตาร์นะครับ ผมเปิดไว้ที่ ประมาณ 10 โมงนะครับ แล้วก็ EQ นะครับเบสอยู่ที่ ประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็ mid นะครับ mid อยู่ที่ 9 โมงนะครับ mid ผมลดลง ค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะ แข็งแข็งแข็งไปสักนิดหนึ่งผมก็เลยลดเสียงกลางลงหน่อยนะครับ เพื่อให้มันฟังดูลึกๆขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ treble นะครับ treble ผมปรับไว้ที่ตรงเที่ยงนะครับ presence ก็ปรับไว้ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ตรงประมาณเที่ยงนะครับ phase นะครับ phase ผมไม่ได้กดนะครับ ผม off เอาไว้นะครับ แล้วก็ tuner ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ volume ก็อยู่ที่ประมาณ 10 โมงนะครับ พอดีดออกมาก็ เสียงดังฟังชัดดีมากๆเลยนะครับ โอเค ตรงคำว่าระดับสัญญาณเข้านะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเสียงมันดังไป แต่ ผม อันนี้ผมไม่ค่อยได้ยินในหู ก็ขอเพิ่มเข้ามาประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเค ทีนี้เราลองมาดูกันว่าที่ตัว Amp Simulator เนี่ย ตอนนี้ผมเลือกเป็น Clean Combo อยู่นะครับเราสามารถที่จะ ทำอะไรกับมันได้บ้าง ผมลองขยับ gain ดูนะครับ พอผมเพิ่ม gain ปุ๊บ เสียงก็ดังขึ้นทันทีเลยนะครับก็แสดงว่า มัน Active นะครับ มันใช้งานได้ นะครับปุ่ม Master ผมลองขยับปุ่ม Master Output นะครับ โอ้ Output คือพอเราหมุนไปเนี่ย ระดับเสียงกีตาร์ของเรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ไม่มี delay เลยนะครับ ในความรู้สึกของผมนะครับ ตรง reverb ตรงนี้ลองเพิ่มดูนะครับ ก็จะมีเสียงก้องเพิ่มเข้ามา โอเค ตรง tremolo นะครับ ผมลองเพิ่ม depth มันก็จะมีการวูบวาบวูบวาบของเสียงนะครับลองเพิ่ม speed ปรับ speed ไปที่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของ Effect Tremolo นะครับ โอเค ก็ สรุปว่าใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับตัว Cherub ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไปเล่น อะไรอย่างอื่นดูบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Clean Wah นะครับ ลองดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เสียงก็จะเปลี่ยนไปสักนิดนึงนะครับ เสียงค่อนข้างจะแบบมีความแตกๆอยู่นะครับลองเพิ่ม Reverb โอเค ลองเพิ่ม Tremolo เหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันฟังดูแบบ แปลกๆลอง 50 Rock and Roll นะครับ ยังไม่ค่อยเห็นความโดดเด่นอะไรนะครับลองเพิ่ม Reverb นะครับ Tremolo ปรับไปที่กลางๆหมดเลย มันก็จะมีส่วนของ tremolo นะครับ เป็นเสียงวูบๆนะครับreverb เสียงกล้องนะเสียงก้องๆหน่อยนะครับ ผมลองเปลี่ยนไป crunchy นะครับcrunchy จะมีอะไรให้เล่นมั่งลองModern UK ดูนะครับ น่าจะจำลองมาจากพวกแบบ Marshall อะไรเงี้ยนะฮะ โอ้โห เสียงดังมาก เดี๋ยวต้องหรี่เสียงลงเยอะๆเลย ตรงนี้จะมีความ delay แล้วนะครับ ตรงนี้หรือว่า เกิดขัดข้องอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนกับแบบ มามาหายหายอันนี้เริ่มมามาหายหายแล้วนะครับ แต่จริงๆที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ การเอา กีตาร์โปร่งมาเล่นเสียงแตกก็จะดูจะแปลกๆไปซะหน่อยนะครับ Process ตรงนี้เป็นตู้ของ อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมลองเลือกดู ตรงนี้สัญญาณเบาไปแล้ว ผมขอเพิ่มหน่อย อ้าว ก็จะเป็นแบบ แปลกๆนะครับ เป็นเอฟเฟกต์แบบแปลกๆเขาเขียนว่า old school funk นะครับ เสียงก็จะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ super flange นะครับ ก็จะเป็นแบบ flanger นะครับ super flanger เสียงจะมีความเหมือนโดนตัด อ๋อ ตรงนี้ต้องติ๊ก ตัดย่านเสียงรบกวนออกนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าระหว่างที่เล่นไปมันรู้สึกเหมือนย่านเสียงมันโดนตัด อันนี้ก็จะไม่โดนตัดแล้ว แต่ว่าระหว่างที่เราเงียบๆอยู่เนี่ย มันก็จะมีเสียงของ flanger เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาตลอดเลยลองมาดูส่วนของ distort หรือว่า distortion ดูบ้างนะครับ ผมเลือกไปที่Seattle Sound เลย ก็จะเป็นพวกเสียงแตกทั้งหลาย โอ้ ดังมาก ขอหรี่ลงหน่อยนะครับ หรี่ลงหน่อย ตัวตัดย่านเสียงรบกวนนี่มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราก็ปิดไปนะครับ แล้วเราก็ลองเล่นดู ก็ยังดังอยู่นะครับ ลดลงอีก มันก็จะเป็นเสียงแตกนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันแตกมากๆนะครับเราก็เพิ่มไปเลย10เลย โอ้ โอเคเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกลับมา เสียงคลีนเหมือนเดิมก่อนก็แล้วกันเอาเป็น tweet นะครับ tweet rhythm นะครับ ตอนนี้สัญญาณเสียง มาน้อย เปิดมานี่เลย หรือว่าลองมาเร่งเกณฑ์ตรงนี้ สมมุติว่าเราโอเคกับโทนเสียงแล้วนะครับเราก็ลอง อัดดูเลยนะครับลองบันทึกเสียงดูเลยเดี๋ยวผมลองบันทึกเสียงดูให้เป็นตัวอย่างดูนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองมาฟังดู เอ๊ะรู้สึกว่า ไม่มีสัญญาณขึ้นเลย แต่มีเสียงนะครับมีเสียง แต่มองไม่เห็นเวฟ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมมันถึงไม่มีเส้นเวฟขึ้นนะครับโอเคก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนแรกก็ทำท่าว่าจะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ ตั้งค่าไม่ถูกนั่นเองนะครับแล้วก็เสียบสายเสียบอะไรจริงๆตรงช่อง out เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาสายแจ็คเนี่ยเสียบแล้วก็ไปออกที่ตู้แอมได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีตู้แอมก็เลยไม่ได้ทดลองนะครับโอเคคลิปนี้ก็ รีวิวตัว Cherub นะครับ GB2i ตัวนี้นะครับ ก็ สรุปแล้วก็ใช้งานได้ถือว่าโอเคเลยนะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานกับกีตาร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะ อาจจะลองเอาไปประยุกต์ใช้กับพวก ไมโครโฟนอะไรอย่างอื่นไปดูนะครับว่าจะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า ที่เขาผลิตมาเนี่ยจุดประสงค์ก็คือให้ใช้กับกีตาร์ เป็นหลักนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับลากันไปก่อนครับแล้วอย่าลืมติดตามกันครับว่าคลิปต่อไปผมจะมีคอนเทนต์อะไร มาฝากมานำเสนอก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ